มาครับคลิปนี้อยู่กันใน rank Supreme นะครับ ตอนนี้เนี่ยทัวร์สตรีมเมอร์ที่ผ่านมาเนี่ยโอ้โหไฮยาเตะในแต่ละทีมนี่โอ้โหหยิบมา
Even if no one knows our deeds,
ปุ๊บแยกเอามาแยกดันเยอะมากนะโดยเฉพาะในเกมตามนะครับแยกดันยับเลย
we will still protect the ordinary happiness of everyone.
ทีนี้เนี่ยไอการแยกดันเนี่ยมันดียังไง มันดียังไงแล้วมันเล่นยังไงนะครับมีจุดต้องระวังอะไรบ้างนะครับแล้วเล่นตอนไหนเดี๋ยวคลิปนี้เราจะมาสอนกันอย่างละเอียดเลยนะครับยังไงคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยแล้วกันนะครับ เกมนี้นี่เปิดมาไม่กินหน่อยๆครับทีมเรานี่เล่น combo ดอเรียเซฟิล่านะเอาจริง combo นี้เป็น combo ที่ดีนะครับแต่ว่าเป็น combo ที่เหมาะกับคนที่ต่ำๆมา100 ดาว นะครับ แรงน้อยกว่านี้ผมบอกเลยว่าเล่นยากมากเพราะว่ามันต้องคำนวณ damage ให้เป็นนะครับเนื่องจากเซฟิล่าเนี่ยตัวบาง ตัวบางทุนเดิมอยู่แล้วนะครับไหนต้องคอยรับ damage แทนดอเรียอีกโหคราวนี้แหละภาระหนักมาอยู่ที่เซฟิล่าแล้วถ้าหากคนเล่นแบบไม่ชำนาญจริงผมบอกเลยยาก ฮายานี่ต้นเกมนี่มันค่อนข้างได้เปรียบทอนนะครับเพราะว่าทอนนี่ damage มันยังไม่ค่อยเยอะนะครับเพราะงั้นเนี่ยเราก็จะเล่นเยอะหน่อยนะ เรามีเปิดตาอยู่แล้วครับเห็นแก๊กนะเห็นแก๊ก พอมีเวลาอยู่ครับ เกมนี้ป่าทีมเขาเป็นด้วงนะครับแล้วก็ตะกี้ลูกบอลของเราเนี่ย วิ่งผ่านบับแดงแล้วนะทีนี้ก็รู้แล้วว่าเขาจะ
Calmly analyze every clue, and the criminals will naturally appear before you.
จบบนนะครับ เพราะงั้นนี่ต้องระวังหน่อยนะระวังหน่อยนะในช่วงตอนนี้นะ ครับ คือฮายาเนี่ยมันจะเริ่มเก่งก็ตอนที่ได้ attack speed ประมาณ75นะครับ ต้องรอ75ก่อนนะไม่งั้นช่วงก่อนนั้นนี่โอ้ damage ยังกระตด
This is a battle destined to be lonely, but the Night Owls will overcome solitude.
เล่นฮายานี่ส่วนมากมักจะได้รับหน้าที่ในการยืนเลนคนเดียวนะครับ แต่จริงแผ่นนี้เนี่ย ยืนเลนคนเดียวก็ใช่ว่าจะรอด <laughs> ไม่ค่อยรอดเท่าไหร่
Even if no one knows our deeds,
ตอนนี้ความเร็วโจมตี เราไม่ถึงนะ ครับ จะรอจังหวะ เก็บซากเขา
we will still protect.
เล่น carry เพื่อนๆหน่อยที่เพื่อนทำ damage ไปก่อนแล้วค่อยไปเก็บงานก็ได้เรื่องฮายา ตรงนี้เปิดมาสวยครับได้ต้นเกมมา2ตัวอย่างนี้เนี่ยเราจะทำไงให้เราเล่นยัน late game ได้ บางคนแบบเข้ากลางเกมปุ๊บไปตายรัวๆอะไรเงี้ยเดี๋ยวก็จะมีคำตอบตรงนี้ด้วยนะครับเราจะเล่นตอนไหน timing อะไรยังไงนะ เอามังกรครับตรงนี้ ทอนโผล่คนเดียวนะครับ
We will not control
เห็นพระปู่ว่าแวบตรงกลางนะ
own but the fates of all.
มีแก๊กด้วยนะครับดูแบบไว้นะครับอ้าวแล้วทอน โผล่เข้ากลางครับรีบเกียร์เลย เคลียร์เสร็จทำยังไงครับ เดินไปเลยครับผมเดินคัดเลยครับ ตรงนี้ไงเขาก็โผล่ครับแต่จะโผล่1คนหรือ2คนอันนี้ก็อีกเรื่องนึง แล้วลมอยู่ตรงกลางครับมีรับแดงด้วยเรียบร้อย ตรงนี้ทำไมถึงต้องมาคัดเพื่อให้เขาเข้าเลนไม่ได้ครับพอเขาเข้าเลนไม่ได้ปุ๊บเนี่ยเขาก็จะเสีย creep ทั้งกองด้วยพอเขาเสีย creep ทั้งกองปุ๊บเนี่ยทีนี้เนี่ยยิ่งจนเลย ตัดส่งครับผม
An ally has been defeated.
โดมกับเบรกเขาอยู่ตรงกลางอยู่นะครับ <laughs> ไฟกันตรงกลางเยอะมากเลย
Enemy double kill.
นี่ผมมารอดักคอนอีกรอบเนี่ยคอนมาไหมเนี่ย
The fire of justice burning in our hearts will eventually
เฮ้ยโอ้โหทอนเรียกกำแพงมองไม่เห็นนี่ถ้าเขาเดินหลุดมานิดนึงนี่ผมเล่นเลยนะ
the endless dark.
<laughs> แต่นี่เขาปูตรงกลางครับแดงเรามีครับแต่ว่าติดด้วงครับ ไม่เป็นไรครับ แล้วนี่นาคอสฟาร์มล่างนาคอสฟาร์มล่างปุ๊บเราตัดตัวนี้เลยทำไมถึงตัดตัวนี้เพราะว่า ด้านขวามือของนาคอสอาจจะมีช่องให้ฟาร์มอีก2ตัวนะครับเพราะงั้นเนี่ยเขาจะไล่ ล่างขวาไปยาวๆเลยมัน timing การฟาร์มของเขานะครับตรงนี้
Only those who have experienced
เราก็ตัดไปเลยเพราะว่าเขาไม่วนมาเอาอยู่แล้ว ถ้าเขาวนมานี่ไอ้นี่นี่แปลว่าเขาฟาร์มแปลกๆแล้ว
of the victims.
ตอนนี้ก็เริ่มมีการแบบ เถียงกันเรื่องตัดเลือดนะครับตัดเลือดเดี๋ยวไว้ทีหลังก็ได้ครับ ช้าหน่อยก็ได้ไม่ต้องรีบไม่ต้องรีบ แต่ว่าถ้าหากจะสู้กับฉีนี่ก็ให้ชาลอตเขาออกตัดเลือดเองก็ได้ครับดอเรียไม่ต้องก็ได้
The hypocritically greedy are only empty shells
แก๊ง นี่หายเข้าพุ่ม ซ้ายมือนะครับ พุ่มบนนะ
with
วางด้วยนะครับ
their names.
บอกเพียบ เฮ้ยลูกการลูกการ เรียบร้อยครับผม
Enemy has been defeated.
ต่อได้ครับตรงนี้ เฮ้ยโอ้โหโดนน้ำ ถือว่าไฟดีจะไม่ได้สักคิวแล้ว <laughs> ยังได้ครับได้อยู่ครับ มาตอนนี้ทีมเขาตาย4นะครับ เคลียร์คีปไปเลย ไปสูงไปเลย เทพมนครับตรงนี้โดนอยู่ตรงกลางนะครับ อีกสายมันตายอยู่ ตัดเล่ได้นะ แกงคุม ก่อนจะเข้าสู่เนื้อหาผมขอแนะนำวิธีการเติมเกมที่ปลอดภัยที่สุดในตอนนี้เลยนะครับ เริ่มแรกกดที่หน้าโปรไฟล์ของเราแล้วกดตรงรูปเฟืองเล็กๆแล้วให้กดที่ Open ID จากนั้นให้กดคัดลอกเราก็จะได้ ID ที่ใช้เติมเกมนะครับจากนั้นก็ทักแชทเพจ 24buym พิมพ์คำว่า ROV นะครับจากนั้นก็วาง Open ID แล้วชำระเงินตามรายละเอียดได้เลยครับหลังจากชำระเงินแล้วเนี่ยรอแป๊บนึงครับคูปองก็จะเข้าสู่ ID ทันทีซึ่งเพจนี้เนี่ยบอกเลยว่าปลอดภัยและคุ้มมากเลยครับ หากใครกำลังมองหา ID ROV คุ้มๆพร้อมเล่นรูนครบสกิลสวยๆ แนะนำเพจนี้เลยนะครับ แอดมินต้น TP7 เพจนี้เนี่ยมีผู้ติดตามมากถึง 170,000 คนเลยนะครับที่นี่ก็จะมีบริการรับซื้อและขายรหัสเกม ROV ราคาถูกราคาเริ่มต้นเนี่ยอยู่ที่30 บาทเท่านั้นเองนะครับ สามารถดูลิงก์เพจใต้คลิปได้เลยครับ
Team has destroyed a tower.
Your desires magnified to infinity will only lead to chaos and ultimately Destroyed.
โดนนี้ขึ้นมาแล้วนะครับ เฮ้ย ตอนมี ตังก็เล่นเยอะหน่อยนะ
Reflect on your
ครับ
well.
พยายามแบบ หา ป่วนป่าเขาไล่คิวเขาอะไรเงี้ยเยอะหน่อยนะครับ แป๊บเดียวเลือดเต็ม เดี๋ยวรับชาลอตนิดนึงครับชาลอตเซฟิกเกอร์ครับ ตอนนี้พ่อก้อนครับ รับการเนี่ย
The fire of justice burning in our hearts will eventually illuminate
ตอนนี้เราอยู่ที่ 4,800 นะครับ แก๊กดึงมาแล้ว นะ พอแก๊กดึงปุ๊บเนี่ยเราก็ซาดได้หน่อยนะครับ
the end of darkness.
เราก็ไม่ต้องกลัวเขาดึงละ เต็มที่มี flicker ulti แค่นั้นแหละ
Tonight, justice will be restored.
ตอนนี้ตรงกลางเดี๋ยวพ่อก้อนนะครับ ไดล่ามา creep นิดหน่อยครับ วิ่งเอา creep ก่อน ตรงกลาง creep หมดละ ตรงนี้ได้จะเกิดนะครับ แต่แก๊กกับพ่อปู่มาครับรีบเคลียร์ก่อน เอาดาร์กย่านะ
Only those who have experienced it
ครับไม่มีผนิตเพราะว่าป่าเราอยู่นู่น
can truly empathize with the helplessness
ตอนนี้เงินผมนี่เยอะกว่าทอน ประมาณ 2,000 กว่าเยอะกว่าเยอะเลยนะครับ
of the victims.
จริงๆเป็นจังหวะที่ควรจะหาเล่นนะ หาเล่นหาฆ่าคนนะครับ ตรงกลาง3ครับ ด้านล่างต่อได้
Calmly analyze every piece
จริงๆตรงนี้เนี่ย คือผมอะอยากจะ fight นะครับ
and simulate
อยากจะหาเรื่อง fight เพราะว่าตอนนี้ต่อให้มา
you appear before you.
2 คนเนี่ยคือถ้าไม่โดนซีซีเนี่ย คือโอกาสชนะก็สูงนะ แต่ว่าตรงนี้โดนดึงเสียดาย <laughs> ถ้าไม่โดนดึงอะได้อยู่ เพราะว่าตอนนี้ผมรวยมาก ดูการเงินประกอบครับ ตอนนี้เงินผม 5,900 แล้วทอนแค่ 3,500 เองนะ คือเงินเขาน้อยมากครับ เราเลยพยายามเล่นแบบนี้ เรียกได้ว่าพอมีตังค์ปุ๊บแบบพยายามหา fight นะครับ เล่นฮายาต้องมั่นใจใน skill play ตัวเองนะครับ ต้องมั่นใจ reflex ตัวเองด้วย คือถ้าหลบ skill ได้เราสวนเขาได้ทียับเลย แต่ถ้าหลบไม่ได้ก็นั่นแหละ <laughs> พอหลบไม่ได้ก็ดูไม่จืดเท่าไหร่นะครับ ตอนนี้เนี่ยถ้าหากใครสังเกตนะครับ คือตอนนี้ mage ค่อนข้างจนนะครับ เนี่ย mage เงินนิดเดียวเอง mage เงิน 3,500 เอง เรียกได้ว่าเป็นค่าการ
Let's end this eternal night tonight.
เงินระดับมาตรฐานนะครับ คือจริงๆตรงช่วงเวลานี้เนี่ย โรมอ่ะจะต้องเริ่มมาเล่นกับ carry ได้แล้ว เพราะว่า combo ดอเลซาวิล่าตัวนี้ไม่ work หรือไม่งั้นก็พา mage มาเดินคู่ก็ได้ เดิน3ก็ได้ เริ่มทำเกมนะครับ แล้วก็เดี๋ยวปล่อย wave อ่ะปล่อย wave ให้นาคอสก็ได้อ่ะปล่อย wave ให้นาคอสรับก็ได้ ถ้าเล่นแบบจริงๆจังนะ แต่ตอนนี้ด้วยความที่ว่าเราเงินเยอะนะครับเราก็พยายามแยกดันนะครับ คือช่วงเวลานี้เนี่ยถ้าไม่มา2คนเนี่ยเอาผมไม่ลง ถ้าหากเขารับ2ต้องมา2ข้างบนใช่ไหมครับ ทีนี้เนี่ยเราก็โยกไปเลนอื่นเราก็จะกลายเป็นไฟ 5-3
Fire of justice burning in our hearts will eventually illuminate the end of
กำไร
Ally has been defeated. Your team has destroyed a tower.
นี่ได้เลยครับ พอมีคนมาการป้องกันเรียบร้อยได้ป้อมบนไป
Your team has destroyed a tower.
เซฟิล่าก็พยายามมาเปิดให้นะครับ
An ally has been defeated. You have defeated an enemy. You have been defeated.
ตอนนี้ถ้าใครดูแข่งนะครับก็จะเห็นได้ว่า
Double kill.
fight อย่างนี้เนี่ยมันจะเกิดขึ้นบ่อย
Ace.
ที่แบบว่าทำเลนเสร็จปุ๊บแล้วก็ไปบวก ซึ่งถามว่าบวกตรงนี้ปุ๊บแล้วเขาทำอะไรต่อได้ไหมคือบอกตามตรงว่าทำอะไรต่อยากครับเพราะว่า
Enemy double kill.
wave มันสูง wave มันค่อนข้างสูงนะครับก็จะมีแค่ตรงกลางนี่แหละที่แบบว่า wave มันไม่สูงเท่าไหร่แต่ก็มีคนมารับนะครับถ้าเกิดว่าตรงนี้เนี่ยเราจะไม่เสียอะไรเลย คือมันอยู่ในจุดที่แบบว่าเราสามารถที่จะเล่นได้เสี่ยงได้นะครับเพราะว่าเราเคลียร์ wave หมดแล้ว ทุกครั้งที่เวลามีการ fight กันเนี่ยให้พยายามทำ wave ก่อนนะครับเคลียร์ wave ก่อนแล้วทีนี้เนี่ย อย่าไปบวก
Let's end this eternal night tonight.
ก็ได้ถ้าบวกชนะเราก็ได้ป้อมแต่ถ้า บวกแล้วไม่ได้อะไร ก็ไม่เสียอะไรประมาณนี้ประมาณนี้ ตอนนี้ป้อม tier 2นี่แตกไป2เลนแล้วนะครับ ผมวิ่งไปรับบนก่อน
The hypocritically greedy are only empty shells with nothing to
An ally has been defeated.
ทีมเขาเริ่มพยายาม กรุ๊ปกันเพื่อเอา object นะครับแล้วก็ทางด้วงได้ Dark Slayer นาคอนี่เริ่มโดนด้วงกระซวก <laughs> วิ่งหนีเลย
Calmly analyze every clue, and the criminals will naturally
ด้วงพอมีตังอยู่ นะครับ ตอนนี้เขาปล่อย wave มาเคลียร์ด้านบนนะ
Our Slayer Lane
เห็นลมตรงกลางครับตอนนี้ผมมีปัญหาแค่กับแก๊กครับ
Your tower has been destroyed.
ไม่ได้เอา Purify มา ตอนนี้เห็นเขา4คนแล้วนะครับ อยู่ตรงกลาง4คอล่างตอนนี้
Enemy onslaught.
carry เขาจนใช่ไหมเขาก็พยายามแยกดันเหมือนกันนะครับ carry นี่เขาเงินอันดับ3นะ ทีมเขาได้ดาร์แล้วก็เอามังกรนะครับ กลาง3นะ โอเคครับได้มังกรไหม
Control desire
An enemy has been
magnifying
พอได้มังกรปุ๊บเนี่ยก็จะเคลียร์
defeated.
will only lead to chaos, and ultimately.
vanguard ง่ายขึ้น นะครับ ทีมเขานี่ก็ไม่มาปะทะกับเราเลยนะ
Enemy bloodbath.
<laughs> เงินตอนนี้นี่ผมขึ้นหมื่นแล้วนะครับเงินรวยมาก โอ้นี่มาเพียบเลย ยังรอดครับตรงนี้ อึดถึกทน ตอนนี้ผมก็ พยายามบอกว่าให้โรม
Your team has destroyed a tower.
อ่ะ เปิดหน้าจอดูนะครับว่าเห็นอะไรไหม
Even if the truth flees before me,
ก็คือตอนนี้เนี่ย เงิน ผมรวยมากเงินขึ้นหมื่นแล้วเนี่ยผมพยายามเรียกให้เขาเนี่ยมาเล่นกับผมเพราะว่าตอนนี้
even if I am defeated by reality, I will still walk my own path.
เนี่ย ไอ combo ดอลเลสฟิล่าเนี่ยมันสร้าง impact ต่อทีมไม่ได้แล้วเพราะว่า mage จนมาก mage ค่อนข้างจนนะครับเพราะงั้นเนี่ยเอาดอเรียโรมที่เป็นโรมมาเล่นกับผมเลย พยายามวิ่งตามเลยนะครับ คือถ้าหากมีโรมกับ mage อยู่กับผมเนี่ยยังไงซ้ำมันก็เกิด fight ตรงนี้แหละ โรม mage อยู่ตรงไหน fight ก็อยู่ตรงนั้นแหละครับ ถ้าหากเขาอยู่กับผมมันก็ได้ fight ตรงนั้นนะมันก็จะกลายว่าผมจะอยู่ใน fight ด้วย นี่ไง
Only those
เมย์ก็บอกว่าพี่ตาพี่บอมนะครับประมาณนี้ประมาณนี้
instinct can truly empathize with the helplessness of the victim.
ตรงนี้คลิปกลางเข้านะครับได้เห็นแก๊กด้วย
The galaxy glows.
ตรงนี้ปาดไม่โดนครับ เลนล่าง creep เข้านะครับตรงเนี้ยเป็นจังหวะที่เล่นได้ถ้ามี fight ก็เล่นได้เพราะว่า creep เข้าทีมเขาจะรักษาสายนะ
This is a battle
ครับ
destined to be lonely,
และเนี่ยตัว damage อย่างคอนต้องไปรับเลนเนี่ยทีเนี้ย
but the night
damage team fight เขาหายไปเยอะเลยนะ
Dragon Lane Tower is under attack.
ดาบฟ้ามานะ
The galaxy.
โอเคครับจบเกม ในช่วงต้นเกมอ่ะ roam อ่ะจะเล่นกับ mage เริ่มปกติครับแต่ว่าพอผ่านไปสักพักหนึ่งสักประมาณ10 นาทีนะครับพยายามเปิดดูการเงินบ่อยๆนะครับดูว่าใครที่แบกการเงินอยู่นะครับแล้วก็พยายามเล่นกับคนนั้นไม่ว่าถ้าสมมติในช่วงเวลานี้เนี่ย mage เงินหมื่นก็ไปเล่นกับ mage เลยแต่ว่าถ้า carry เงินหมื่นนะครับอันนี้ก็มาเล่นกับ carry ก็ได้นะครับเล่นกับตัวที่ถือการเงินนะครับอันนี้จะเป็นจุดที่
The hypocritically greedy are only empty shells.
roam อ่ะหลายๆคนเนี่ย ชอบเผลอนะเหมือนจะเข้าใจนะแต่ว่าผมเล่น stream เนี่ยจะเจอปัญหานี้บ่อยมากเวลาที่แบบว่า มีใครสักคนเนี่ยเงินโดดแต่ว่า roam ไม่ยอมไปเล่นด้วยนะครับ ถามว่า carry วิ่งมาหา roam ตรงกลางได้ไหมได้แต่ว่านาคอสอ่ะต้องไปทำเลนแทน carry ต้องไปทำเลนแทน HAYATE นะครับนาคอสต้องไปทำเลนแล้วนาคอสอ่ะ ถ้าเล่นไม่ดีมันก็โดนด้วงกระซวกตายนะครับเพราะว่าการเงินอ่ะมันสูสีกัน เงินมันสูสีกันอยู่แต่ว่าเงินผมอ่ะเยอะกว่าด้วง
The mask may hide my pain,
แล้วก็ เกมนี้ที่ออกดาบฟ้ามาเนี่ยเพราะว่าทีมเขาอ่ะ
but it reveals.
ตัว burst เยอะนะครับอย่างเช่นทอนเนี่ยโดดมายิงปุ๊บปุ๊บปุ๊บผมกดดาบฟ้ารับได้หรือด้วงอ่ะโดดใส่ผมผมกดดาบฟ้ารับก็ได้รับได้ปุ๊บสวนด้วงแตกเลย นะครับเพราะงั้นดาบฟ้ามันจะใช้ในการเคาน์เตอร์ตัว burst นะครับ ที่แบบมันไหนง่ายๆโดดเข้ามาปุ๊บเราสวนได้นะครับ แล้วก็เวลาแยกดันนะครับตอนที่เราแยกดันเสร็จแล้วเนี่ย พอมีคนเริ่มไปรับเลนอ่ะตรงนี้น่ะให้เราพยายามเนี่ยวกเข้ามาอีกเลนนึง เพื่อให้จำนวนคนมันเยอะกว่า อย่างถ้าหากเขารับเลนบน เราวนมาเข้ากลางก็กลายเป็น fight 5 ต่อ 4แล้วถูกไหม มันจะได้เปรียบเรื่องจำนวนคนนะครับเพราะงั้นเนี่ยการทำ wave ก็ ทำถึงจุดๆหนึ่งแล้วก็อย่าลืมวนกลับมา fight ด้วยนะครับไม่ใช่แบบว่าดันอย่างเดียว <laughs> อันนี้ไม่ดีนะแต่ว่าช่วงต้นเกมอ่ะ อาจจะไม่ต้อง fight เยอะ ทำ wave แล้วก็ตัดป่าเขานะครับตัดทรัพยากรเขาคือบางทีเราไม่ต้อง kill ก็ได้แต่ว่าพอเราตัดป่าเขาตัดทรัพยากรทีมเขาเนี่ยมันก็ทำให้เขาจนลงเรื่อยๆนะครับก็ทำให้เขาอ่อนแอลงเรื่อยๆเหมือนกัน ในขณะที่ เราเก่งขึ้นเรื่อยๆนะครับเพราะงั้นการแยกดันก็ประมาณนี้นะครับ ต้นเกม แยกดัน ตัดป่า พอช่วงกลางเกม แยกดันแล้วก็ตัดเลนนะครับตัดเลนให้เขาไปรับเลนง่ายๆหรือไม่ก็พยายาม fight ด้วยจำนวนคนที่เยอะกว่านะครับประมาณนี้ ตอนนี้ช่องของเราเนี่ยก็เปิด Open Chat แล้วนะครับ อันนี้ก็จะ เป็นกลุ่มเฉพาะคนที่ดูคลิปจบนะครับ เพราะงั้นเนี่ยถ้าหากใครดูคลิปจบแล้วสนใจเข้าร่วมกลุ่ม Open Chat นะครับ ก็สแกน QR Code หน้าจอนี้ได้เลยนะครับ มีอะไรก็มาคุยกันเฮฮากันนะครับ ชอบอะไรไม่ชอบอะไรก็พิมพ์ไปแชทได้เลยนะครับ หรือว่าจะหาเพื่อนเล่นอะไรพวกนี้ได้หมดเลยครับ แล้วก็ QR Code นี้นี่ไม่แนะนำให้แชร์นะครับ คือผมอยากได้เฉพาะคนที่ ดูคลิปจบจริงๆนะครับ เพราะงั้นก็สแกนคนต่อคนละกันนะครับผม โอเคสำหรับคลิปนี้นะครับก็ขอบคุณทุกคนนะครับที่ดูจนจบนะครับผมถ้าหากชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามแล้วก็คอมเมนต์เป็นกำลังใจให้กันหน่อยแล้วกันนะครับ วันนี้ต้องขอบคุณมากๆเลยนะครับ เดี๋ยวไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ ขอบคุณครับ
Wow!